เป่งหรือแกงเลย
เอาไปทอดไข่
หนึ่งสองสาม ไปไหน
คนแหลกอ่ะยัน น้ำมันหมูก็พ่นอ่ะ
ไปไหน
ลงเก็บเครื่องบินไงไปไหนอ่ะ
ไม่ถามพี่
ถามใครวะ อ่ะ
ถามสามีเขา
จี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 เฮ้ยสามีที่ไหน
เฮ้ย
สามีอยู่ไหนไหนอะไรพี่พูดอะไรเนี่ย
ใครวะ
เอาไม่ใช่อ๋อลืม
ไอออยนี่หว่า
หนู
ไปว่าออยโชด
โชดนะโชด
โชโช โชโชใช่ไหม
มาลงที่เดียวกับมอนอีกแล้วเนี่ย
โสดนานแล้วด้วย
อ๋อ
โสดโสด นี่เฮ้ยยิงอะไรอีกอะ
แตกหนึ่ง
ถังน้ำมันแตกหนึ่ง วันนี้หรือใช้แค่ลูกซอง
มอนดูนี่การเลือกครั้งที่ถูกต้องก็จะได้กระเป๋าสามเยี่ยงนี้
อืมหยิดอะ
ผมกำลังจะไปแล้วเมื่อกี้ผม มาฝั่งนี้ก่อนผมนึกว่าพี่จะไม่มาลงกับผม
ผมก็ไปทางโน้นแล้วผมเห็นออยลงผมก็เลยมาตรงนี้ปรากฏว่ามอนมาลงกับผม
เออ นั่นแหน่ ผมหลอกมาลงแล้วผมเห็นเล็งเห็นแล้วผมจะ
อุ้ยใครมา ยิงนะ
อะไรนะ
แตกอีกหนึ่ง
ยิงเพื่อน <laughs>
ก่อสองพี่
อย่าใช้ฝ่ามือ เฮ้ยของหนู ถ้าหนูมามีหนู
แตกอีกหนึ่ง
เป็นตัวล่อนะ อะไรของพวกพี่เนี่ย หนูต้องมีเกาะก่อนอันดับแรก
<laughs> หมวกสาม
ไหน
บนหัวพี่แหละ
พี่นัน เอามาหนูปล้น
หนูไปเอาหมวกอื่นมาใส่ก่อน เดี๋ยวมาแลกกับพี่
เก็บยาก่อนดีกว่า เก็บไม่ได้อีกเวรกรรมแพ้ อย่านะอย่าแย่งปืนไปนะอุ้ยแย่งกระสุนไปอะพี่นันน่ะ
เวรกรรมตามทันกันในชาตินี
นี่เอาหมวกสามให้หมวกสามมานี่เร็ว
้
มานี่เร็ว
เอายาไปพร้อมดูดิ
คิดดูให้
เอาหมวกสามหมวกสามมา
ดี
เร็วเดี๋ยวม่อนมา
ไหน
โอ้ยก่อสาม
นี่
ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้ก่อสามแล้วพี่
ยังไม่ได้เกาะเลยอ่ะ
อันนี้มันนี่มาเกาะอกเกาะอก
นี่ก่อสองในเต็นท์เนี่ยพี่ แตกอีก อยู่ในเต็นท์เนี่ยพี่
ออยดูด
พี่นันนี่หาเรื่อง
พี่พูดจริงๆนะอย่าดูดแข่งกับพี่ขอร้อง เพราะว่าบอกตรงๆว่าช่วงนี้ดูดแรงมาก
ก่อสองอยู่ในเต็นท์พี่นานก่อสองอยู่ในเต็นท์
ครับผม
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ผมถอดทิ้งไว้เนี่ย ได้ก่อสามแล้ว
ถอดทำไมไม่เคยถอดเหรอปสามของหนูพี่ม่อนยาวไปเอามาคืนหนูเดี๋ยวนี้นะ
มีเอามาคืนด้วย เอามาคืนด้วย ออยเอามาทิ้งไว้เมื่อเกมที่แล้วใช่ไหม
ครับก่อขาวนะ
อืม
แต่ยังไม่มีหมวกเลยว่ะ
เอากรอบมาแลกกับหมวกไหมหมวกหนึ่ง
โอ้เกาะขาวแล้วอ่ะ โอ้เกาะขาวไปแล้วหมวกหนึ่ง ขุด ถอยขุดแล้ว
เราว่า
แล้ว
พุด
เป็นการต่อรองที่ไม่ถูกต้องอ่ะถ้าให้ดีเนี่ยเรามีกระบองมาแลกกับเกาะขาวดีกว่ามา
พุด ก็บอกเลย
<laughs>
เดี๋ยวเรากินเห็ดร้อยมอนเราเห็ดร้อยให้เราเถอะเห็ดร้อยเห็ดร้อยให้เรา
ตามมาตามมา
thank you โอ้จะผ่าน quest ได้แล้วไอ้ quest เนี้ย กินจนปากเปื่อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเห็ดอื่นเราจะยกให้หมดเลย ขอแค่เห็ดร้อย
หนูขออยู่ให้ถึงตอนเรียก airdrop นะเพราะว่าหนูเหลืออีกสองอันเอง ไม่ได้มาสู้มาเรียก airdrop จ้ามาเรียก airdrop เฉย
airdrop แค่วิ่งไปตบตบตบออยใช้รถอะขับพอเห็นแสงปุ๊บก็ขับไปเก็บแล้วก็ออกมาขับไปเก็บแล้วออกมาแป๊บเดียวแหละ
ๆไม่ใช่
ไม่ต้องเก็บไหมเรียกเรียกเรียกแล้วก็ทิ้งไว้เลย
airdrop airdrop ของหนู
เอ้
ไม่
ไม่ใช่
ยกระเป๋า
ต้องไปเก็บ
มันไม่ได้
ม่อนเป๋าสาม
นันเฮ็ดกินไหมเนี่ย
ไหน
เนี่ยตรงผมเนี่ย
พี่นัน
ครับ
เฮ็ดสาม
นี่เป๋าสามม่อนจะเอาเปล่า
เอากำลังไป
เดี๋ยวไปเอาเห็ดสามก่อน
โอ้
นี่
ล
ตัดเห็ดอยู่ตัดเห็ด
อ๋อ
งตรงข้ามท่อนะ ไอ้ลงเล็กอะ
อ๋อ ได้เลย
เนี่ยวิ่งตรงๆไป
เร็วๆดิตัดอยู่เนี่ย
โอเค thank you โอ้ thank you โอ้โหเห็ดหัวแตกได้วัดดาบเล่มนี้นี่เอง
เห็ดจามัว
ได้10 กว่าอันละเกือบจะหมด quest แล้วจะแต่ไอ้ snipe คงไม่เล่นแต่ไม่ไหวยอม
เฮ้ยหนูเจอบอทเยอะๆหนูจะเล่น
ระหว่าง AK กับสกาจะเล่นอะไรดีเนี่ย
AK นี่แรงกว่าสกาพี่
โอเคได้จับ 2
แต่พี่ต้องยิงให้เป็น ยิงให้นิ่งยิงทีละนัดเอาตึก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 
ไอ้ยิงใกล้ๆอ่ะพอได้หูเกาะ3
อย่ากดรัว
เอาเกาะ3มาตากไว้ในโรงจอดรถเนี่ย
ขอยามั้งได้ปะ
ได้เอาดิพี่มี6อันอะ หมวก3 มอนเอาหมวก 3เปล่าหมวก3หมวก3
ขอสอง ขอสอง
ไหนพี่ไหน
นี่บนป้อมนี้ เกาะ2ไม่เอาแล้วก็
เห็ดเป่าสองมั้งปะเป่าสองอ่ะ
ออยยังคาดกระเป๋าอยู่เหรอ
อืม
มอนเนี่ยบนป้อมเนี่ยมอนอยู่ไหน
กำลังไป
เนี่ย
อ่าอ่า
บนป้อมนะบนป้อมเนี่ยหมวก3
อ่า ครับผม
เดี๋ยวไปหากระเป๋าให้ออยก่อน ดูที่ตลาดนัดมันมีไหม
เออ
ใช้กระสอบปุ๋ย
ตรงรถนู่นไงตรงเสาป้ายไงออย
มีเหรอ
ตรงรถหกล้อนั่นแหละตึกเคนอ่ะไปตึกจะไปตึกเคนอ่ะ ไม่รู้ว่า
เนี่ยหนู
โอ้ย
เห็นแวบ
จะไปเหรอแถวนั้นมันเปลี่ยว
เห็นหนูเดิน เอ้า
คนแปลกหน้าก็เยอะ
ๆไหม จะถึงตึกเคนนะน่ะนะ ตรงป้ายน่ะนะใกล้ๆเองนะตรงหกล้อนะ ไม่ต้องไปอยู่ดีอะพี่ วงไปทางนี้เราเข้ามา
เจอแต่ยาสองอัน
ก็
ก็ไล่
ทำไม
ไปก็ไล่
อุ้ยมันเก็บไม่ได้
เกาะสองได้ยังเกาะสอง
เก็บเอง
แล้ว กระสุนเก็บไม่ได้ย่าเอาหนูย่าย่าเก็บแพ้หนูก่อนก็ได้ไหม พี่มอนกระสุนหนูนะฝากไว้แบ็คนึง
เอาไงดีวะ
เอาเห็ดนี่หว่าข้างล่าง
จะมา
ไอ้ปืนใหม่นี่มันยิงใกล้ๆดีไหม
คน
ไอ้ปืน
อุ้ยยิงดีนะ
ไม่ดีอะพี่
ไม่ดีได้ไงหนูยิงตายอ่ะเออ คิดดูดิ
<laughs> มันดีตรงที่ออยยิง
สามสิบสามสิบสามสิบอ่ะ มันก็30 30อ่ะมันรัวมากอ่ะ
เอาท่า
เนี่ยเห็นพี่นัน
เห็ดร้อยอีกแล้วเหรอ
พี่มอนของพี่นัน
กินกินเลยกินเลยพี่เต็มแล้ว
ใช่พี่นันต้องไปยิง
พี่เต็มแล้ว
ถังยี่โอ้ เดี๋ยวหนูไปชูเพื่อมากินเห็ด
<laughs> ออยดรอปออย
ไม่ใช่ airdrop นี้หนูเก็บครบแล้ว
ออยจะเอายาใช่ป่ะ
ยิงคนดีกว่า ได้แล้ว
ยาพี่มี8 กล่อง
ขาด scope สี่อ่ะอยากได้ scope มากมากเลยอ่ะ
โอ้ scope พี่ก็อด scope พี่ก็ไม่มี ขาด scope
จ้าเอ๋ ไม่มีวะ จ้าเอ๋ อุ้ยลูกซองเล็ก
เพื่อนไปเอา
ม่วงกับเล็กอันไหนดีกว่ากันวะ
เพื่อนไปเอา เพื่อนไปเอา drop แล้ว
งั้น งั้น อุ้ย
ตู้หุ่ม
เรดโซน น่ากลัวจัง
<laughs> เพื่อนเสี่ยงเพื่อนโคตรเสี่ยงไปเอา drop ใน red zone โอ้โหรอดได้ไง
เหมือนพี่อะ
เป็นผมไม่รอดนะ red zone แม่งเป็นหาอะไรไม่ถูกอันนี้หายเลยก็จะตายทุกที
เออ แต่ก่อนผมก็ไม่ค่อยโดนนะเดี๋ยวนี้ก็โดนจนแบบว่า
ถ้าหนู
ดวงมันจะโดนก็โดน
ถ้าหนูยิงถ้าหนูยิงผ่านกำแพงนี่มันจะไอ้อุ้ยเพื่อน
เอ้า
อ้าวนั่นไง
ฮัลโหล
เรียบร้อยเลย
หัวคนยิงแน่เลย
หมู่บ้านนั้นน่ะ โดนอยู่แล้วหมู่บ้านมรณะแม่งดักอยู่แล้วมันจะมาเอาดอกไงมันต้องมาดักพอดีเลย เฮ้ยวงมาทางนี้
เพิ่งได้ scope 2มา เอาไงขึ้นไป
ไงพี่วงมาทางเรานี่
ก็ใช่ไงหมายถึงว่าจะขึ้นไปดันฟ้าตึกนู้นไหม
ตึกไหน
นั่นน่ะตึกตรงกลางอะ
จะโดนล้อมเปล่า เออไปก็ได้พี่
เฮ้ยรอหนูด้วย
มันอยู่บนดาดฟ้าให้หมดเลย ตึกไหนดีวะ
ควรจะดันฟ้าสองคนอันนึงไว้ชุบ
กลางนี้ดีกว่า
หนูอยู่ดาดฟ้าหนูคอยชุบ
อ้าวไปดันฟ้าเดียวกันหมดเลยเหรอ
ต้องดู
อ้าว
ใช่พี่ พี่อยู่ตึกนู้นก็ได้
แล้วเราอยู่คนเดียวใครจะชุบเราดิ
เดี๋ยวพวกผมวิ่งไปไง
โอเค
airdrop เรียกได้แล้วอ่ะ
ทีมกันดันฟ้า
พี่มอนหนูเรียก airdrop ได้แล้ว
โอ้มันเรียกก็จบไปดิมันก็รู้ดิว่าอยู่นี่
แล้วหนูจะต้องลงไปข้างล่างก่อนงั้นอ่ะ มันใช้มันต้องเรียกอ่ะเรียกบนหลังคาได้ป่าวะ
เออ
ได้
แป๊บนึง อาทีเรียกก็ ตายอ่ะดิเรียกบนหลังคาไปเรียกนู่นไปเรียกนู่นดีกว่าตรงตู้คอนเทนเนอร์นู่น
นู่นอ่ะทางนู้นเรียกแล้วนู่น เฮ้ยใครวะ
ไม่ใช่หนูนะ
มาแล้วมาแล้ว ลงเก็บน้ำมัน
โอ้
สองตัว
อื้อหือ
โอ้โหทิศทางดีแต่ว่า
จะเรียกซะหน่อย อืมไม่ได้เรียกอีก
แต่เรามันเกินสายตาเราอะ
ไม่หล่นวะ
มาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาไหม
สามตัวพี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
มอนมันไปหามอนมอน
มันไปทางมอนแล้ว
มอนยิงมอนยิงซ้ำสิ
อุ้ยเดี๋ยวหล่นออยเอ้ยมีอยู่ตรงนี้
มอนเราช่วยชีวิตมอนไว้กับออยนะเนี่ย ออยก็ช่วยนะเนี่ย
ใช่
ถ้ามอนไม่ได้ผมกับออยเนี่ยมอนตายนะ
หยิบ แต่มันขึ้นมาอีกแล้วพี่
เออเหมือนว่าขึ้นมาอีกแล้วตัวหนึ่งอะเมื่อกี้หนูเล็งไปตรงนั้นนะเหมือนเห็นตรงบันไดอะ
ตรงบันไดซี่ขวาปะ
เนี่ยตรงนั้น
ใช่ใช่
เฮ้ยระเบิดไป
เฮ้ยมันปาระเบิด
พี่นี่แหละปลา
อ๋อตรงบันได ออยไปเดี๋ยวพี่ไปมาแล้วสองตัว
มันขึ้นมาแล้วนะไง มีตัวหนึง
แตกแตกแตกหมดตี้
แตกหมด
มอนมียาใช่ป่ะเอาวงไปนู้นอีก
มีอยู่ครับ
เอาไงจะไปวงก่อนหรือจะ รอยิงตรงนี้
เหลืออีกนาทีนึง กลัวข้างหลังวะดูข้างหลังก่อน เสียหลังไงก็ไม่รู้
โอ้โห มันก็เก็บกระสุนมันเลยดิเนี่ย ตายแล้วกระสุนมีอยู่ 100 กว่า
เฮ้ยหนูเหลือ 26นัดเองวะ
26 26ไปตึกมอนดิ
อืม
เอาหมอกบีบตายคนมอนกระสุนเยอะไหมไอ้สองตัวนั้นอะ
เยอะพี่
เก็บมาด้วย
AR เพียบเลย
มาด้วย
มันจะเต็มว่ะ
พี่ก็ลงไปเหมือนกันพี่ต้องเอา
นึกว่า
ผมเก็บมาหมดแล้วพี่เดี๋ยวผมเอาไปให้
ไปนู่นกัน
โอเค
บนภูเขานู่นน่ะปะ
ป่ะ
ออฟฟิศเหรอมึงไม่ไปออฟฟิศว่ะ
เอาให้ออยก่อนออยมี26 นัดเองอะ
พี่วงบีไปออฟฟิศ
เดี๋ยวถ้าเราฉีกเราจะต้องบีบไปริมน้ำเลยถ้าเรามาทางนี้เดี๋ยวเกิดมันลงเขามาเราจะโดนดิ มันคงไม่ขึ้นตึกนี้นะ
ไป
มาเอากระสุนก่อนมาเอากระสุนก่อน
มา
ฮัลโหลฮัลโหลเลยนี่
ลงนี้ลงนี้ลงนี้ นี่เอาตรงที่โล่งกันเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมก็ไป
105นัดได้ละ
โอ้มาแล้ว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 
โอ้ยโอ้ยมามา พี่นันมันอยู่ไหนวะ
อยู่นู้นอะซีกเดินมา
บนตึก บนตึกบนตึก
โอ้ยบนตึก
ตึกหกล้อ
ตัวว่าแล้วมันต้องขึ้นคนเดี๋ยวหมอกมันต้องไล่ ออยเตรียมยิง
ใครวิ่งข้างหลังหนูใคร
ไม่แล้วมันไม่ลงตึกมาหรอ
ไม่รู้อ่ะมันน่าจะลงแล้วก็ได้ฝั่งหนูเปล่า
ยังมันนอนอยู่บนตึก
ตายอ่ะ
วิ่งรอให้แล้วนะจ๊ะ
แตก
วิ่งรอให้แล้วนะจ๊ะ
ล้มป่ะ มันล้มป่ะ
แตกแล้ว อีกตัวเดียว
มีอีกมีอีกมันไม่ใช่ปืนเดียว
ไม่พี่มันแตกเลย
เมื่อกี้
ต้อง6 ล้ออ่ะ
หนูโดนกับพี่นัน
มันไม่ล้มมันแตกเลย
รอ
กับพี่นันคน
ไม่ผมโดน
เลยอ่ะ
ใช่ใช่มันแตกเลย
ผมได้ยินเหมือนมีอีกคนนึงอ่ะ
เหลืออีกตัวเดียวพี่
ไอ้ตัวไปไหนอ่ะ
มันยิงผมสองหรอแล้วมันใครยิงผมสองคนวะ
คนเดียวมั้ง
เหลือตัวเดียวตอนเนี้ย
อาจจะคนเดียว
โอเค
หนูล้อกระสุนให้ไม่ได้สักคิวเลยเนี่ยอุตส่าห์ช่วยยิงตัวแบกตัวอะไรนี่ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวนั้นอะ ที่อยู่ในอาโอวีอะ ตัวอะไรวะ
อยู่พี่ป่าพร้าวพี่ ข้างหน้าข้างหน้าในวงเลย165เนี่ย165
มะพร้าวบนเขาอ่ะ ม่อนตาไววะ
เออนี่ตายเยี่ยวป่ะน่ะ อยู่ตรงไหนวะ หนูวิ่งไปได้ปะ
165อยู่ในป่ามะพร้าวแหละอยู่ในวงอ่ะ
หนูวิ่งไปได้ปะหนูวิ่งไปได้ปะ
วิ่งไปตายเหรอ
ต้องไม่ต้องหรอกเดี๋ยวมันก็มามันอยู่ตัวเดียวมันให้มันเดือดดาลนั่นแหละ อยู่ห่างยิงไกลๆดีวะ ลุมได้เอาออยแล้วไง
ได้เอ๋ไอ้เธอ
วงอยู่ทางนี้
เออน่าขอตะคิวเธอว่ะ
มันจะได้คิวแล้ว
ไม่คิวก็ตายอ่ะ อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว ไหนวะ เอาละก้อนหิน
บอกแล้ว
หลังก้อนหินพี่มอนพี่นานช้ากันเลย ดีนะคิวอย่าเพิ่งได้ไม่แทงคิวมึงหรอก กดลองเลย
แลกกันเหรอแลกกันเหรอแลกกันเหรอไอ้น้องฟาร์มัสนะเฟ้ย
เรียบร้อย